สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโหรวาริน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังแล้วขนลุกทุกเรื่อง จับตาการเมืองช่วงเมษายน ที่ข่วงพระเจ้าล้านนา ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายวารินบัววิรัตเลิศ หรือโหรวาริน โหรชื่อดัง เจ้าของฉายาโหรคมช เมื่อสอบถามถึงสถานการณ์และเหตุการณ์บ้านเมือง ในประเทศไทยนั้น ทางโหรวารินเปิดเผยว่า เบื้องต้นยังคงยืนยันตามนิมิตที่ตัวเอง ได้เคยบอกไว้ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาว่า เมื่อย่างเข้าสู่ช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นตามลำดับไป สู่ยุคศิวิไล เพียงแต่ว่า ให้ต้องระวังระมัดระวังกันอย่างมากในเรื่องของภัยธรรมชาติและภัยสงคราม โดยในส่วนของภัยธรรมชาติมีสัญญาณปรากฏให้เห็นบ้างแล้ว และภาคใต้ถือว่าน่าเป็นห่วงที่สุด นอกจากนี้จะมีภัยแล้งด้วย แต่ไม่รุนแรงและเป็นไปตามฤดูกาลขณะที่ภัยสงครามนั้น เริ่มก่อตัวแล้วในตะวันออกกลางและอาจจะขยายวงต่อไปทางยุโรป ซึ่งแม้ว่าไม่ได้อยู่ใกล้ประเทศไทย แต่ย่อมไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เนื่องจากบุญบารมีของชาติบ้านเมืองที่สั่งสมมานาน ช่วยปกป้องคุ้มครอง และมีแหล่งทรัพยากรรวมทั้งวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่จะช่วยประคับประคองให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทำนายในเรื่องของการเมืองจับตาเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏ สำหรับการเมืองนั้น โหรวารินระบุว่า ผู้นำประเทศและรัฐบาลในปัจจุบันนั้น แม้จะทำดีอยู่แล้ว แต่ยังไม่ดีที่สุด และยังไม่ใช่ผู้นำประเทศตัวจริง ที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ยุคศิวิไล โดยมองเห็นว่าหลังจากเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ผู้นำที่แท้จริงที่มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติ บ้านเมืองจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพร้อมกับคณะผู้บริหารใหม่ เรื่องร้ายเรื่องดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลวงพ่อวรา เตือนสติระวังภัยธรรมชาติ โรคอุบัติใหม่ ไทยรัฐทอล์กสนทนาธรรมกับหลวงพ่อวรา พระอาจารย์ชื่อดังตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่ วัดโพธิ์ทองบางมด กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอย่างมีสติอะไรบ้างครับ หลวงพ่อตอบว่า พายุยังไม่หมด ยูเครนรัสเซียยังไม่จบ อิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่น สงครามมาจากรัสเซีย ประเทศในแถบเอเชีย อย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รบกันหรอก ที่บอกว่าจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไร เพราะประเทศของเรามีพุทธศาสนาคุ้มครอง ส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ปัญหาได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐาตอนนี้เป็นยุคแรกต่อไปเป็นยุคสองและต่อไปเป็นยุคสาม มีอีกนะ เมื่อก่อนเรามีแปดพรรคจะมีเพิ่มเป็นสิบสองพรรค มีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้าน และต่อไปก็จะทะเลาะกันเองอยู่ครบเทอมสี่ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก ถัดมาโรคอุบัติใหม่ขึ้น มีโรคเพิ่มขึ้น เป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้ว ต่อไปในอนาคตเราจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบ แต่การเสียชีวิตจากโรคจะไม่เท่ากับครั้งนั้น แต่โควิดเชื้อยังไม่หมด ยังมีคนเป็นอยู่ และไข้หวัดใหญ่มีหลายตัว คนจะเสียชีวิตส่วนมาก เชื้อจะลงปอด และติดเชื้อขึ้นสมอง ในกระแสเลือดจะป้องกันไม่ไหว คนเรานั้นต้องป้องกันและรักษาตัวเอง หากเป็นอะไรควรจะไปปรึกษาแพทย์ ประเด็นถัดมาสงครามโลกครั้งที่สามต้องระวัง ยังมีถล่มอีกนะ ในหลายประเทศเรื่องการแยกดินแดน นิกายส่วนมากจะเป็นสงครามศาสนาและสงครามแย่งชิงพื้นที่กัน ยังไม่จบ มีเพิ่มจากที่เห็นในปีนี้ ที่รบกันอยู่นั้นก็จะมีการเอาคืนกันอีก หมอดูมติตี้ทำนายดวงชะตาประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตือนชัดระวังภัยธรรมชาติ แม่นยิ่งกว่าตาเห็น หมอดูมติตี้ทายาทของหมอดูอีที หมอดูตาทิพย์เผยคำทำนายถึงสถานการณ์ในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องดีเข้ามาเยอะ แต่ก็ขอให้ระวังในเรื่องของภัยธรรมชาติให้ดี เข้าสู่ช่วงสิ้นปีแบบนี้ หมอดูหลายสำนักต่างก็ออกมาเผยคำทำนาย ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันยกใหญ่ แต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจคือคำทำนายเกี่ยวกับดวงชะตาของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับหมอดูมติตี้ ทายาทหมอดูอีที หมอดูตาทิพย์ระดับโลกจากเมียนมา ที่แม่นจนขนลุก เหมือนตาเห็นได้ออกมาเผยคำทำนายผ่านรายการแฉ ร่วมพิสูจน์ความแม่นโดยมดดำคชภาและป้าตือ พร้อมด้วยไฮโซหลุย นักธุรกิจหญิงตระกูลดัง สำหรับคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของประเทศไทย ในช่วงหลังสงกรานต์เมษายนปีนี้ เศรษฐกิจจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น ทุกคนแฮปปี้ไปอีก สามถึงห้า ปี แต่มีปัญหาที่ต้องระวังก็คือ หนึ่ง เดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคม ให้ระวังในเรื่องของน้ำท่วมกรุงเทพ และทุกที่ สองในสาม ของประเทศ สอง แผ่นดินไหวแรงสุด ห้าจุดแปด ริกเตอร์ ทางใต้ของประเทศไทยอาจจะเกิดจากที่อินโด ไทยก็จะมีแผ่นดินไหว ห้าจุดแปด ริกเตอร์ กรุงเทพได้รับผลกระทบ สาม พายุรุนแรง ทั้งสามอย่างจะเกิดขึ้น น้ำท่วมแผ่นดินไหวและพายุ แต่ทุกคนมีความสุขเพราะเศรษฐกิจดี ถ้าอยากจะเสริมชะตาให้ไปขอพรกับภูเขาทองวัดสะเกษหรือไปภูเขาไฟฟูจิ ญี่ปุ่นจะป้องกันสามสิ่งนี้ ให้พ้นภัย ขอให้คนไทยรวมใจกันไป ขอพรช่วงปีใหม่ไทย ปีใหม่จีน ปีใหม่ฝรั่ง สิ่งที่พูดไปจะเบาลง คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มังกรไฟบรรลัยกัน สินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พยากรณ์เอาไว้ว่าเป็นปีมังกรไฟบรรลัยกัน อาละวาด ถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหล ความขัดแย้ง รุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง การล่มสลายทางเศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกัน เกิดความแตกแยกในสังคม วงการการเมืองระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะ มีผลกระทบที่สร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทย ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ปีขานธาตุน้ำปะทะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกัน ทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านความขัดแย้ง ทางด้านของการเมือง งานราชการ ต่างฝ่ายต่างใหญ่ ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทั้งภาคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย ดวงเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านความแตกแยกทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำประเทศไทย ตกดวงชะตาศัตรูส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล จนอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำแบบกลางคัน ซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่ออาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามเกณฑ์ดวงชะตาบ้านเมือง หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำกลางคันจะส่งผลดี